เครื่องบินรบ JAS 39C D Gripen จากประเทศสวีเดนนับเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดที่ประจำการในกองทัพอากาศไทยในปี 2026 เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสวีเดน และยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเขี้ยวเล็บทางอากาศของไทยให้ก้าวเข้าสู่มาตรฐานสากล JAS 39C D Gripen ได้รับการออกแบบและผลิตโดยบริษัทซาบของสวีเดน โดยมีจุดเด่นในด้านความคล่องตัวสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ JAS 39C D Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่มัลติฟังก์ชันที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการสกัดกั้นเป้าหมายการลาดตระเวนหรือแม้แต่ภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม และสามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นหรือถนนที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ได้ ซึ่งเหมาะสมกับยุทธวิธีของประเทศไทยที่ต้องการความยืดหยุ่นและความรวดเร็วในการตอบโต้ภัยคุกคาม ในด้านสมรรถนะ JAS 39C D Gripen ใช้เครื่องยนต์ Volvo RM12 ซึ่งให้แรงขับสูงสุดกว่า 80 กิโลนิวตันเมื่อเปิดใช้งานระบบเผาไหม้เสริม Afterburner ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่าแมท2หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังมีรัศมีปฏิบัติการที่ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และถ้าต้องการปฏิบัติการในระยะไกลยิ่งขึ้น Gripen ก็สามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม หรือเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้อย่างง่ายดาย ระบบอาวุธของ Gripen ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความนิยมและไว้วางใจจากหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยเครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะกลาง เช่น IRIST AIM-120 AMRAAM หรือ Meteor ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทันสมัยที่สุดในโลก นอกจากนี้ Gripen ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดร่อนหรือจรวดอากาศสู่พื้นสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน นอกจากอาวุธภายนอกแล้ว Gripen ยังติดตั้งปืนใหญ่อากาศ Mauser BK-27 ขนาด 27 มิลลิเมตร ที่ใช้สำหรับการรบระยะใกล้หรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ภายในห้องนักบินของ JAS 39C D Gripen เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเน้นความสะดวกสบายในการควบคุม นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ผ่านจอแสดงผลหลายจอที่ออกแบบมาอย่างลงตัว รวมถึงระบบ Head Up Display ที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลที่จำเป็นโดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ของ Gripen ช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการบิน โดยเฉพาะเมื่อต้องทำการบินในสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือมีความเสี่ยงสูง หนึ่งในข้อได้เปรียบที่สำคัญของ Gripen เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่น คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและอัตราการพร้อมรบที่สูง ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบซ่อมบำรุงของ Gripen ยังออกแบบมาให้สามารถตรวจสอบและซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย กองทัพอากาศไทยได้จัดหา JAS 39C D Gripen เพื่อมาแทนที่เครื่องบินรบเก่าที่ประจำการมานานและมีความสามารถที่จำกัด เครื่องบิน Gripen ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยในเวทีนานาชาติ ปัจจุบันฝูงบิน Gripen ของไทยประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีภารกิจหลักในการปกป้องน่านฟ้าของประเทศและสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารในสถานการณ์วิกฤต ในปี 2026 JAS 39C D Gripen ได้ผ่านการปรับปรุงและอัปเกรดระบบต่างๆ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะระบบเรดาร์แบบ AESA Active Electronically Scan Array ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันในระยะไกล และยังมีความสามารถในการต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen สามารถรบกวนหรือหลบหลีกการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องบินและนักบินมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามของ JAS 39C D Gripen คือความสามารถในการปฏิบัติการแบบเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ เครื่องบินรุ่นนี้รองรับระบบ Data Link ที่ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบ เรือรบหรือหน่วยควบคุมภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยให้การตัดสินใจในการรบมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ระบบ Data Link ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการสื่อสารด้วยเสียงซึ่งอาจถูกดักฟังหรือรบกวนได้ง่าย ความสำเร็จของ JAS 39C D Gripen ในกองทัพอากาศไทยยังสะท้อนถึงความสามารถของนักบินไทยที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวดทั้งในประเทศและต่างประเทศ นักบินไทยที่ปฏิบัติการ Gripen ต้องผ่านการฝึกหลักสูตรเฉพาะทางที่สวีเดนและประเทศไทย เพื่อให้มีทักษะและความเชี่ยวชาญในการใช้งานเทคโนโลยีขั้นสูงของเครื่องบินรุ่นนี้ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุง ที่ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย การจัดหาและใช้งาน JAS 39C D Gripen ยังมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพอากาศไทย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์ฝึกอบรม ศูนย์ซ่อมบำรุง หรือการพัฒนาระบบเครือข่ายสื่อสารและควบคุม ทำให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในด้านการป้องกันประเทศ และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศในระยะยาว เมื่อมองไปข้างหน้าในปี 2026 และอนาคต JAS 39C D Gripen ยังคงเป็นเสาหลักขององค์การป้องกันทางอากาศของไทย และมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับ UAV ขีปนาวุธหรือการโจมตีทางไซเบอร์ Gripen สามารถปรับตัวให้รองรับกับภัยคุกคามเหล่านี้ได้ด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ Gripen เป็นเครื่องบินที่เหมาะสมกับไทยอย่างแท้จริง คือการที่เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้กับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั้งในสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างในประเทศไทย อีกทั้งยังสามารถซ่อมบำรุงและดูแลรักษาได้ง่ายแม้ในพื้นที่ที่ห่างไกล Gripen ยังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะคุ้มค่าราคา ด้วยต้นทุนการปฏิบัติการและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่น แต่ยังคงให้สมรรถนะการรบที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่า ปัจจุบัน JAS 39C D Gripen ของไทยยังคงได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและยุทธวิธีสมัยใหม่ ทั้งในด้านการบูรณาการกับระบบอาวุธใหม่ การอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสาร รวมถึงการปรับปรุงระบบป้องกันตัวเอง เครื่องบินรุ่นนี้จึงยังคงเป็นกำลังหลักที่กองทัพอากาศไทยใช้ในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติในทุกสถานการณ์ นอกจากด้านการรบแล้ว JAS 39C D Gripen ยังถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพประเทศพันธมิตร ทำให้ไทยมีโอกาสพัฒนายุทธวิธีและสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับนานาประเทศ ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค และเพิ่มบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ ในภาพรวม JAS 39C D Gripen ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญขององค์การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย Gripen จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความร่วมมือและความมุ่งมั่นในการรักษาความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง ในปี 2026 และในอนาคต JAS 39C D Gripen จะยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ปกป้องน่านฟ้าของไทยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยต่อไป